ก็ขอกราบสวัสดี ชาว Arena ทุกคนนะครับที่ลงเข้ามาดูกันด้วยนะ ในนี้อยู่เราในช่วงช่องเขานะ มาฟาร์มหาของ เดี๋ยวมายิงคนด้วยก็ไม่รู้นะ ถ้าเจอก็ดี เปิดมาแล้วก็วิ่งมาเช็คตรง airdrop ก่อนเลย แต่ว่าเราไม่อยากแย่งเพื่อนนะ เพื่อนมันเปิดไปแล้ว เอาวิทยุไปก่อน เดี๋ยวไปดูบ้านข้างหน้าดีกว่า บ้านในหลุม เราจะไปเปิดกล่องข้างหน้ากัน โอเค ไม่มีของ เช็คก่อน ไม่น่ามีคนอะ วิ่งมาขนาดนี้แล้ว ถ้ามีคนเราก็คงจะตายไปแล้วล่ะ เนี่ยจะไปเปิด เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ เปิดห้อง เปิดห้องเอา เอาเซฟนะ ตรงบ้านพักริมทะเล ตอนแรกผมว่าจะไปบ้าน เอ่อ บ้านไหนนั่นน่ะ บ้านบนเขาอ่ะ ชื่ออะไรนะ ผมเอากุญแจมาอยู่ ที่มันอยู่ห้องใต้ดินอ่ะ จังหวะนี้เจอคนยิงกันครับ คนหรือบอทไม่แน่ใจ แต่ถ้าเกิดบอทยิงกันเองก็ไม่น่าใช่ หรือมีคนแฝงเหรอ อันนี้บอท เงียบไปแล้วเสียงปืน ยังวะ น่าจะคนแฝงเข้ามาหรือเปล่า ขอเช็คหน่อยครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะ ไม่ใช่อะไร เช็คดูเพื่อนร่วมทีมด้วย ต้องอยู่คนละที่เลยอะ น่าจะมีกับบอทหรือเปล่า ตรงกำแพงก็บอท ตรงนี้อะบอทเหมือนกันครับ โอเค น่าจะไม่มีคน เข้าข้างในเลยแล้วกัน อย่าเสียเวลานานครับ เดี๋ยวมีคนมา เราวิ่งมาถึงก่อนเราก็ได้เปรียบ กว่านะ เราฟาร์มของฟาร์มอะไรเก็บ เข้าเซฟเข้าอะไรเรา โอเควิ่งเข้ามาแล้ว เสียงข้างในเงียบมากเลย มีบอทไหมเนี่ย มีคนหรือเปล่า อันนี้ผมจะขึ้นไปเปิดข้างบนก่อนนะ ไม่มีใครมั้ง เงียบมากเลย เสียงตีนก็ไม่มี เปิดเซฟก่อนเลย เอ้ย มาวะ ได้หรือเปล่า โอ้โห ของแดงครับทุกคน ครั้งหนึ่งในชีวิต <laughs> เพิ่งได้จับกับเขาครับของแดง สี่แสนห้า โอ้โห โคตรดวงดีอ่ะ ดวงดีจัด สี่แสนห้าเลยนะ แค่นี้พอครับ เตรียมออก โลภมากลาภหายครับ สำนวนไทย เอาไอ้เหี้ย ได้กล่อง ได้ของแดงปุ๊บ เสียงตีนมาปั๊บเลยทุกคน อะไรวะเนี่ย ตอนวิ่งเข้ามาไม่เจอใครเลย เดี๋ยวขอจัดของก่อน สักครู่ครับ บอทปะเนี่ย บอทหรือเปล่า บอทใช่ไหม ไม่ใช่คนนะ เราขอออกแบบสบายๆนะ เกมนี้ คงไม่มีบอท บอสโผล่มาใช่ไหม ไม่มีบอสนะ ไม่มีคนนะ ขอไปแบบสบายๆ เกมนี้ ได้หรือเปล่า โอ้โห อยู่หน้าประตูอะทุกคน ประตูข้างนอก นี่ โอเค ขอไปเปิดเซฟก่อน เซฟฟรียังไม่เปิดเลยอะ เปิดแต่เซฟเสียตังค์ เกลือครับ ตามราคา <laughs> เหลือเซฟกุญแจข้างล่าง แล้วก็เซฟฟรีในห้องนอน ยังไม่ทันได้เปิดนะครับ เราวิ่งขึ้นมาเปิดชั้นสองก่อน เซฟด้านบน ก็ถือว่าโชคดีอะ ได้ของแดงเลยอะ ดีจะจัด สงสัยดวงเรามาวะ น่าจะอยู่ตรงประตู อุ๊ย กดผิด มีสองตัว โอ้ย กด มันติดโต๊ะ สโคปมันเลิกซูมเองอะ เมื่อกี้เดินติดโต๊ะ อันนี้ เซฟฟรี ได้อะไรบ้าง ก็ยังดีอะ พอได้มีของ ขอยัดแมกกาซีนรอก่อนแล้วกัน เผื่อแบบเจอจังหวะคนดัก เตรียมไว้ก่อนดีกว่า พยาบาล ไอ้เพื่อนเพิ่งฟาร์มแล้วกำลังวิ่งมาหาเรา อีกคนก็อยู่โรงงานนะ อยู่ตรงโรงงาน ไม่รู้ดักรออะไร พยาบาลหนึ่งกล่อง ก็ยังดี ฟาร์มไป ฟาร์มไป ข้างหน้าบอทต่อ อ๋อ เพื่อน เพื่อนเราไปยิงบอทครับ โอเค ไม่มีแล้ว หมดละ เพื่อนเราน่าจะวิ่งไปยิงบอทอยู่ข้างหน้า อันนี้ ใช่ปะ หรือบอทมันยิงเราวะ ไม่แน่ใจ ลงไปเปิดกุญแจข้างล่างก่อนครับทุกคน อยู่ไหนวะห้อง ไม่ใช่ตรงนี้นี่วะ ลืมครับ อยู่ตรงไหนวะ นี่ เอ้ย บอทหรือคนวะ ตกใจก็ตกใจ ปิดประตูก่อน วิทยุตั้งอยู่ เกลือ คือคือเกลือ เกลือ เกลือครับทุกคน เจอของเกลือเกลือ น่าจะไม่มีคนเข้ามาหรอกมั้ง อะไรอะบอท ไหนวะ นี่ไง สองเม็ดสามเม็ดล่วง นี่ไง เม็ดเดียว เคลียร์ตาย เคลียร์ เคลียร์หมดครับ โอ้โห เกลือ เค็มปี ไม่แล้ว เราได้ของแดงมาอันหนึ่ง อะไรอะ อ๋อ ปืน คุ้มแล้วล่ะ ได้ของแดงมาชิ้นหนึ่ง เตรียมออกครับ เอาเพื่อนตายว่ะหมายเลขสอง วิ่งไปยังไงวะ ผมมาจุดออกก่อน เตรียมออกครับ จังหวะนี้ อยากเอาวิทยุไปอ่ะ อันนี้ราคาพันหนึ่ง ราคาพันหนึ่งบวกกันสองอันเป็นสองพัน มีค่าเท่าเดิมครับ แต่อยากได้วิทยุเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก อยากได้วิทยุเฉยๆครับ <laughs> เฮ้ย เก็บแม็กด้วย เก็บแม็กด้วย โอเค น่าจะได้เวลาออกแล้วล่ะ ออกท่าเรือดีป่ะแต่ว่ามันรอนานอ่ะออกท่าเรือดีกว่า ระยะทางพอๆกัน ออกท่าเรือขึ้นฮอออก ประมาณร้อยสิบวิ ก็ประมาณ วิ่งประมาณวิ่งจากท่าเรือไปหาจุดออก จุดออกที่มันสามารถออกได้เลย ก็ประมาณร้อยกว่าวิเหมือนกัน เนี่ยออกท่าเรือเลยดีกว่า ระยะทางน่าจะพอๆกันนะใช้เวลาในการวิ่งไป กับรอเฮลิคอปเตอร์มารับก็ เท่ากันนะผมคิดว่า หรือนี่อาจจะใกล้กว่าก็ได้ ผมจะออกตรงนี้แหละ โคตรดีใจอ่ะดีใจจัดๆแล้วผมทำไมมันขึ้นเสียงขึ้นตีนผมมันขึ้นตลอดเลยวะ มันแบบเสียงดังตลอดเลยหรือว่า เกี่ยวกับของแดงปะ คือแบบได้ตัวละครได้ของแดงแล้วแบบทำให้มันดีใจไปหรอ เสียงตีนขึ้นตลอดอ่ะ <laughs> เห็นปะ เดี๋ยวนะทุกคนคอยดูนะ ผมก็เพิ่งสังเกตกันเห็นไหม เนี่ยนั่งเฉยๆสีส้มอ่ะขึ้นสีแดงเลยอ่ะ หรือว่าผมอยู่ตรงจุดออกว่ามันก็เลยนี่ น่าจะมีส่วน โอเคครับรอออกครับจังหวะนี้ เราได้ของแดงมาแล้ว สี่แสน สี่แสนห้าครับของแดง แจกกัน โอเคครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะกดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ